ฟ้าไม่เคยเข้าข้างคนอ่อนแอ แพ้พ่ายไม่ท้อแท้ พ่ายแพ้มีวันพลิกผัน จอมยุทธที่แท้มิใช่วิทยายุทธไร้ผู้ต่อต้าน แต่เป็นจิตใจที่กล้าหาญไร้ทานและข้าสวยมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว ท่านฟังข้าก่อน ท่านพูดอยู่กับใครเนี่ย
ข้ากำลังบอกว่าข้าสวยมาก แล้วท่านมาขัดข้าทำไม ท่านเป็นใคร
ข้าก็คือคนที่สวยกับเจ้ายังไงล่ะ ไปละ เดี๋ยว ท่านกลับมาฟังข้าก่อน ได้ ฟ้ายังมีวันหมด ฝนยังมีวันแล้ง ฉลากยังมีกินแบ่ง หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง เฮ้ย ท่านรู้ได้ยังไงเนี่ย
พ่อข้าฟังบ่อย เอ้า พอนึกถึงเหตุการณ์
พ่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นข้าขอแนะนำตัวก่อนเลย ข้าคือจอมยุทธกระบี่ แห่งสำนักไทไป
ส่วนข้ามาจากสำนักบุปผา
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้ยเล็บข้าสวยมากวันนี้ ผมข้าก็สวย หน้าข้าก็สวย
เฮ้ย พวกเจ้าโวยวายเสียงดังอะไรกันเนี่ย หยุด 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 ข้าบอกว่าอย่าเสียงดัง
ของท่าน
อะไร อะไร
ของท่านทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะขี้โกงของข้าเล็กนิดเดียวเอง
ท่านหมายถึงทวนใช่ไหม
เลยค่ะ
คำอะไร คำอะไร ฟังนะ ข้ามาจากสำนักซิงอุย
โหซีอิ๊ว
ไม่ใช่ ซิงอุย แล้วพวกเจ้าเป็นใคร มาจากไหน
พวกท่านเล่นแบบนี้ข้าจะเป็นต่ออย่างไร
นี่จากสำนักบุปผา ข้ามาจากสำนักไทไป
อ๋อ ฮะ
นี่จากสำนักบุปผา ข้ามาจากสำนักไทไป
อย่างนี้นี่เอง อะไรนะ ไม่ได้ยิน
โอ้ยเมื่อไหร่ท่านจะฟังรู้เรื่องเนี่ยฮะ นี่จากสำนักบุปผา ข้ามาจากสำนักไทไป
สำนักบุปผาและไท่ไปใช่หรือไม่
ฉลาด
ใช่
ถูกต้องนะครับ แต่ เลิกไร้สาระ กันได้แล้ว พวกท่านมาทำอะไรที่โรงเตี๊ยมตะวันตก นี่
ข้าถูกเชิญมา
โอ้เดี๋ยวนะ ข้าก็ถูกเชิญมา
อย่าบอกนะว่าพวกเรากำลังจะต้องมาประลองวิทยายุทธกัน
ดูไว้ไม่มีผิด พวกเจ้าเป็นศัตรูมิใช่มิตรแท้เป็นแน่
แต่ข้าว่าไม่ได้มีแค่พวกเราหรอก
เจ้าว่ายังไงนะ
พวกท่านดูนั่น
นี่พวกเราต้องเดินแบบนี้ด้วยใช่ไหมอ่ะ ฮะ เอ้า โอ๊ย เอาไงเอากันวะ
ขอยินดีต้อนรับวิทยายุทธทุกท่าน เข้าสู่การประลองครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้มข้น ดุเดือด เผ็ดมัน และเต็มไปด้วยรสชาติที่หลากหลาย กับการประลองเฟ้นหาสุดยอดเชฟแห่งยุทธภพ
เฮ้
ทำไม พวกเจ้ามีปัญหากับการประลองครั้งนี้หรือยังไง
มิอาจเพคะองค์ชาย แต่หม่อมฉันมาจากสำนักตึงมุง ข้ามน้ำข้ามทะเลมา เพื่อประลองวิทยายุทธ มิใช่มาแข่งทำอาหารนะเพคะ
หน่อยแน่
นี่เพคะองค์ชาย
ไม่ ข้าบอกว่าหน่อยแน่
เสียงตัดยาวทำไมอ่ะ
ว้ายนั่นมันน้อยนา แล้วก็ยังจะเล่นมุกซ้ำด้วยนะโอ้ย น้อยหนากระเด็นหมดแล้วเนี่ย
มันอดใจไม่ได้
ฟังนะ ข้าไม่สนใจหรอกว่าพวกท่านจะเดินทางมาไกลเพียงใด เดินทางมาจากสำนักใด จะเดินทางมาไกลแค่ไหน หรือจะเดินจำนวนก้าวเท่ากับที่ข้าเดินวนพวกเจ้าอยู่หรือเปล่า แต่ข้าอยากให้พวกท่านรู้ไว้ ว่าตอนเนี้ย ข้าน่ะ กำลัง หิว โอ้ยเดินวนจนเวียนหัวหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม การประลองครั้งนี้ไม่ใช่การประลองฟรีๆ เพราะหลังจากประลองครั้งนี้เสร็จ ข้าก็มีรางวัลใหญ่ รอให้พวกท่านอยู่
น่าสนใจ
เฮ้ย น่าสนใจ ไป
และเพื่อไม่ให้เป็นการสาเวเลีย
เสียเวลา
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ข้าขอเริ่มการประลองณบัดนี้ เริ่มเลย
การประลองอันดุเดือดเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมนูแรกเป็นของร่ม มาดูกันว่าเธอจะทำอะไรครับ
กินไม่ได้แล้วกินไม่ได้แล้ว
โอ้ เธอกำลังหั่นแตงกวา โอ้ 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 นั่นอะไรอะ ไม่เคยเห็นกระบวนท่านี้มาก่อนเลย กระบวนท่าควงร่มแตงกวาสถานโลกัน เมนูต่อไปของพัด โอ้ว้าว ว้าว ท่วงท่าของการพัดทำให้เกิดการควบคุมทิศทางลมทั่วบริเวณ จนเตาสามารถจุดไฟได้เองครับ
โอ้ยโอ้ย
Extraordinary จริงๆ ทวนเองก็ใช้วิทยายุทธสุดยอดมหาทวน จิ้มลงไปที่พริก เพื่อที่สัมผัสของพริกจะได้รับพลังของลมลงในเนื้อสัมผัส ไม่ธรรมดาจริงๆ
พริกหยวกลอยฟ้า
ในอีกด้านหนึ่ง ขลุ่ยเองก็ใช้อำนาจแห่งการเป่าขลุ่ย อัญเชิญดอกไม้จากสวงสวรรค์เพื่อเป็นส่วนผสมชิ้นเด็ดในเมนูสุดยอดยากหาใครเทียบได้ในยุทธภพ
งดงามยิ่งนัก ดอกไม้อร่อยมาก
อร่อย
ยัง
ขณะที่กระบี่เองก็โชว์พลังของ skill ตวัดดาบในชั่วพริบตาทำให้วัตถุดิบไม่เสียรสชาติจากผิวสัมผัส เรามาดูกันนะครับ
เมื่อกี้ข้าซ้อม ข้าขออีกทีขออีกที
ใช่
ไม่
จอมยุทธ
กว่านี้แหละ
ใช่จอมยุทธกระบี่
ว้าว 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 ดูไม่ทันจริงๆ สุดยอดไปเลยครับ เมนูต่อไป หมัดเมานั้นใช้กระบวนท่าฝ่ามือพิฆาตไก่เพื่อเสริมสร้างพลังจักระลงในเนื้อไก่เพื่อให้เนื้อนุ่มไม่ติดฟัน
ไม่เป็นไรข้าไม่เห็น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 
ว้าว
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ย
สิ่งนี้เนี่ยอ้วกกินครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว
ของผู้ท่านโอเคบ้างไหม แย่มาก
โอ๊ย สุนัขไม่รับประทาน
ของข้าคือ มีทุกอย่างยกเว้นความอร่อย
โอ้ยแล้วอย่างนี้จะทำยังไงล่ะท่าน
โอ้ไม่รู้แล้วเนี่ยว่าเราจะทำไงกัน
เฮ้ย เฮ้ย
สิ่งนั้น
ฮะ
โอ้ย หมดเวลาของพวกท่านแล้ว ไหนข้าอยากรู้จริงว่าให้เวลาพวกท่านไปเสียนานนม ขอดูหน่อยซิว่าอาหารของพวกท่านเป็นอย่างไร เริ่มที่จานแรก
ได้ไหมคะองค์ชาย นี่เป็นอาหารจานพิเศษของข้าประจำสำนักทีเฮียง ชื่อว่าถังกว่าผายไข่
อะไรนะ
ถังกว่าผายไข่
ถังอะไร
แตงกวาผัดไข่
ก็พูดซะยากซะเย็น ไหนข้าขอลองชิมดูหน่อยสิ
อาหารจานนี้เป็นอาหารจานพิเศษจากบ้านเกิดของข้า ด้วยที่ข้าต้องหาถางกว่าสีเขียวไข่นกกระทาที่โค้งรีที่สุดนำมาผัดกับไข่มังกรสูตรพิเศษเพื่อท่านโดยเฉพาะ
พอแล้ว ดิ ไปรอทางนู้นก่อน อ่ะ ชามถัดมาคืออะไร
ของข้า
โอ้ย เสียงดังทำไม
<coughs> ขออภัยเพคะ ของข้าคือ
อะไรล่ะ เอามันยังไง
มาละ มาล่า ชื่อมีแค่นี้เพคะคิดไม่ทัน
โอ้ยเราจะเสียงดังให้เหมือนมีอะไร ดูสิ มาล่ะ
มาล่ะ
ดิ
ดี
ไปรอทางนู้น
ไป
ไหนบอกมาสิว่าจานของท่านคืออะไร
อาหารของข้านั้นคือไก่ตุ๋นสูตรไชน่าดอล
ไชน่าดอล ข้าเคยได้ยินแต่ข้าวมันไก่ตุ๋นสูตรไชน่าทาวน์
ไชน่าดอลนั้นถูกแล้วพี่คะ เพราะว่าไก่นี้เป็นไก่สูตรพิเศษ ไก่ที่ไม่สามารถหาได้ในไชน่าทาวน์จะต้องมาอยู่ที่พักกยาจกของข้าเท่านั้น
พักกยาจก น่าสนใจ ไหนข้าขอชิมดูสิ เหนียวนุ่ม หมดประโยชน์แล้ว
จานของข้านั้น
ขอเคี้ยวก่อน
โอเค
ว่ามาสิ
เคี้ยวเสร็จแล้วหรอเพคะ
ว่ามาเลย
จานของข้านั้น ไม่มีอะไรพิเศษมากเพคะ
อ่ะไหนข้าขอลองชิมดูสิ
อ๋อเดี๋ยวเพคะจานนี้พิเศษมาก
เอ้าไหนท่านบอกว่าไม่พิเศษเท่าไหร่
จะต้อง
พิเศษยังไง
ก็จะต้องกินจานในเพคะ
กินจานใน คืออะไร
เพราะว่า ถ้าองค์ชายได้กินจานใน ก็จะได้ กินใจนานๆไงเพคะ
โอ้ย
ชิมเพคะ
ชิมได้แล้ว ทำข้าเสียอาการ ดี เชิญทางนั้น
ส่วนของข้าคือ ท่านคาดหวังไหม
เล็กน้อย
อาหารของข้าเนี่ยหาทานยากมากแถมยังมีชื่อเหมือนจังหวัดในประเทศไทยด้วยนะขอรับ
จังหวัดอะไร
อุด้งขอรับ
เอ้า ข้าวมุกนี่นะเจ้าต้องพูดว่าอุดรสิ
ทำอะไรครับเนี่ย เชิญครับ
ไหนดูสิจะหายากแค่ไหน
ค่อยๆกินนะครับ
เส้นนุ่มดีนะ
เมื่อกี้หมู
ท่านกินหมู
เส้นผมข้า
ข้าวมันอาจจะเค็มนิดหน่อย
นุ่มดี
หมายถึงหมูใช่ไหมครับ
ก็หมูนะสิเจ้าเห็นข้ากินอะไรช้อนหรือไง
ขออภัยไหมคะ
เชิญทางนั้น อ่ะจานสุดท้ายข้าคาดหวังแล้ว
เอาล่ะนี่เป็นเมนูสุดท้ายเพราะงั้นข้าจะไม่เล่นมุกอะไรให้เสียเวลามาก
โอเคอ่ะจานนี้คืออะไร
นี่คือโอ๊ยมันหัว มาก
เป็นไรนั่งก่อนไหม
ข้าเจอข้าวแกว่ง
ข้าวแกว่ง พวกท่านเคยได้ยินเมนูนี้หรือไม่
ไม่เคยใช่ไหมมันคือข้าวแกง
อร่อยมาก
ยัง
โอ้
ยัง
ยังจะเล่นอีก
ใช้ได้ ไม่ได้แล้ว ข้าว่าข้ากินเส้นไม่หลุดเลย
เส้นอะไรเพคะ
โอ้ยอย่าถามให้มากเลยพวกท่าน ถือว่าไม่เลวกับเวลาที่ให้ไป ข้าพอใจในผลงานของพวกท่านมาก เอาล่ะ จากเวลาที่ผ่านไปและข้าให้พวกท่านได้ทำอาหารมา นับว่าเป็นที่น่าพึงพอใจ แต่ข้าว่าข้าตัดสินใจได้แล้ว ว่าใครจะเป็นเชฟสุดยอดแห่งยุทธภพ และเชฟแห่งสุดยอดยุทธภพ ก็คือ
คือ คือชัก
ยังไม่ตายใช่ไหม
คือชัก
ชักกระตุกชักกระตุกแล้วมันของใคร
ไม่ขยับไปแล้วอ่ะ
เอ้ยแล้วสรุปองค์ชายเป็นอะไร
เฮ้ย ท่านเป็นใครน่ะ
องค์ชาย
รู้จักกันด้วย
นี่องค์ชายนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
องค์ชาย โดนวางยาพิษ
ฮะองค์ชายโดนวางยาพิษ
โอ้โห เอาละครับ ยังไงล่ะทีนี้ ผู้ชนะของการแข่งขันก็ยังไม่ประกาศ องค์ชายก็ดันมาโดนวางยาพิษอีก เรื่องราวมันชักจะยุ่งเหยิงวุ่นวายอีรุงตุงนางอุรังอุตังกอริราฮิปโปโปเตมัสกันไปใหญ่แล้ว บทสรุปของการแข่งขันอันปั่นป่วนนี้จะเป็นยังไง ใครกันแน่ที่จะได้เป็นสุดยอดเชฟแห่งยุทธภพโปรดติดตามตอนต่อไป